สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารนะครับ ว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าคุณนั้นไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในวันอังคาร หรือเกิดในวันใดนะครับ เพราะการนับวันและเวลาเกิดตามโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิด และวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเกิดในวันใด ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ ในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ คนเกิดวันอังคารกับไพ่ราชาแห่งเหรียญนั้น เราจะพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จที่คนเกิดวันอังคารนั้น รอคอยจะมาถึงครับอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคอะไรที่เคยเป็นปัญหา ก็จะสามารถที่จะสะสางหรือว่าจัดการได้นะครับ คนเกิดวันอังคารในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ นอกจากมีเกณฑ์จะพบกับความสำเร็จที่รอคอยแล้ว คนเกิดวันอังคารยังมีเกณฑ์ที่จะพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานครับไพ่หนึ่งคทาจะเป็นไพ่ที่พูดถึงการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับ รวมถึงโอกาสที่ดีหรือข้อเสนอที่ดีในเรื่องงานครับ หากใครที่สมัครงานอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือว่ารองานอยู่ก็ต้องบอกว่าในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ที่จะได้งานสมการรอคอย สมความตั้งใจของคุณครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าไพ่หนึ่งคทาจะเป็นไพ่ที่พูดถึงการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับ ในเรื่องงานก็จะพูดถึงการได้งานใหม่ การเริ่มต้นงานใหม่สำหรับใครที่ไม่ได้เปลี่ยนงานก็ต้องบอกว่าจะเป็นลักษณะของการที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ หรือว่าได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ หรือว่าจะมีหน้าที่หรือว่าได้รับมอบหมายสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารก็ว่าได้ครับ ในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ต้องบอกว่าในเรื่องของศักยภาพความสามารถและพรสวรรค์ของคนเกิดวันอังคารเอง จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดเอาสิ่งดีๆ หรือว่าโอกาสดีๆ ใน ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นมุ่งมั่นและก็ตั้งใจทำงานให้มากนะครับโอกาสดีๆในเรื่องงานหรือว่าช่องทางแห่งความสำเร็จความก้าวหน้าในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนั้นกำลังจะเปิดกว้างนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือการที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะต้องใส่ความมุ่งมั่นใส่ความตั้งใจเติมเต็มลงไปนั่นเองครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างครับว่า 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคมนี้ต้องบอกว่าไพ่1เหรียญจะเป็นไพ่ที่ดีนะครับใน ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับไพ่ใบนี้ก็จะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องเงินเงินทองทองอยู่แล้วนะครับและเป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีมากเมื่อขึ้นในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั่นหมายความว่าการเงินของคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคมนี้ไม่ว่าจะเป็นการที่คนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องเงินบางคนจะพบเจอกับช่องทางบางคนจะพบเจอกับโอกาสที่ดีทางการเงินบางคนก็จะเจอกับช่องทางในการสร้างรายได้หรือว่าโอกาสในการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆที่คุณนั้นไม่คิดหรือว่าไม่คาดฝันมาก่อนบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องเงินจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารก็ว่าได้ครับถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภแล้วต้องบอกว่าไพ่ใบนี้จะพูดถึงโชคลาภใหญ่น้อยที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอังคารบางคนนะครับเพราะฉะนั้นหากใครที่จะถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมก็ต้องตอบเลยว่าได้ครับและเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็เหมาะสมสำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่การเสี่ยงโชคนั้นไม่สำคัญเท่ากับสร้างรายได้ผ่านการทำมาหากินเพราะฉะนั้นหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคดูให้เหมาะสมดูให้พอดีนะครับเพราะว่าการทำนายดวงชะตาครั้งนี้ปัจจัยไม่ได้หมายถึงดวงชะตาของคุณเพียงคนเดียวครับดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ไพ่ Judgment ซึ่งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการฟื้นคืนในดวงชะตาการเงิน การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับอะไรที่เคยเป็นปัญหาจะแก้ไขได้ครับในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองหากใครที่มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินหรือว่าภาระค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต้องบอกว่าในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ทุกอย่างจะเบาลงนะครับแล้วก็คนเกิดวันอังคารนั้นจะสามารถที่จะสะสางหรือว่าจัดการกับภาระทางการเงินบางส่วนได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับไพ่ใบนี้ยังพูดถึงการที่คนเกิดวันอังคารบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่ามีคดีความอยู่ก็ต้องบอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับทุกอย่างจะสามารถจบลงได้อย่างที่มันควรจะเป็นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปครับในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 ครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างดีกว่าว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาความรัก เป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับ 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ต้องบอกว่าไพ่9ดาบนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับว่าคนเกิดวันอังคารความรักในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคมนี้ไม่สดใสนักนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความกลุ้มอกกลุ้มใจมีเรื่องต้องกังวลใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารครับเรียกได้ว่าจะมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นระหว่างคุณและคนรักนะครับจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คนเกิดวันอังคารนั้นเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือไม่สบายใจนั่นเองนะครับบางคนหนักข้อเข้าก็จะพูดถึงลักษณะของการที่ความรักความสัมพันธ์นั้นมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นระหว่างคนเกิดวันอังคารและคนรักก็เป็นได้นะครับไพ่สี่ดาบจะพูดถึงบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับพูดถึงความเจ็บช้ำน้ำใจที่เกิดขึ้นพูดถึงการเสียอกเสียใจที่มาจากน้ำมือคนรักของคนเกิดวันอังคารเพราะฉะนั้นในช่วง 22 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้น ไม่ค่อยสดใสนักและดูจะไม่ค่อยดีนักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นตั้งสติให้ดี และเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งครับ และขอให้คนเกิดวันอังคารนั้น จะผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆ ไปได้ด้วยสติ แล้วก็จิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคงครับ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับในการก้าวข้ามปัญหาต่างๆ ที่จะเข้ามาในดวงชะตาของคนเกิดวันอังคาร โดยเฉพาะถ้าปัญหานั้นเป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับสำหรับคนโสดเองก็ยังไม่มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ คงจะต้องรอคอยต่อไปก่อนครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงิน และดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับ คนเกิดวันอังคาร และสำหรับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวัง ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้น ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ